สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนครับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลวันนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางมาพบกับโชคดี YouTube Thailand อ่ะฝากติดตามเพิ่นนำเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งบ้านสมหวังชาแนลกับเบิ่งโชคดี YouTube Thailand นำครับผมครับผมครับผมครับมันมานครับผม
มันจะไปอาจารย์เปิดคาราโอเกะ
โอ้ ครับผม อ่ะ ทักทายครับครับผมโชคดี YouTube เพิ่นนะพี่น้องเนาะทักทายกันอ่ะกะมาพบกับพ่อกับพ่อแม่น้องในคลิปสองกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องชมควายงามไปไล่ตัวไปเปิดคลิปกับควายห้อยเล็กพ่อเล็กโพนทอง ขอขออนุญาตเปิดคลิปกับพ่อเล็กได้มื้อนี้
ครับผมอาจารย์สวัสดีครับผม
อ่ะ มาเบิ่งสวัสดีครับพ่อเล็กโพนทองได้ สวยๆเลยรอรอ
รอมารอผมได้รอมาสองตัวครับ
รอ รอมาสองตัว
แม่นครับ
อันสู่เจ้าของได้อยู่บ่รอน
รอก็จะฟ้องไงครับ
รอกว่าเจ้าของบ้าโทษพ่อเล็กความตัวนี่ตัวหนึ่ง
เอาตัวนี้ก่อนครับ
โอ้เอาตัวนี้ก่อนเนาะสวยข้างเนาะสายใดนี่
เอาผลมัน อันนี้ลูกไอ้
อุ้ยสวยเนาะหน้าตาตนโตอุ้ยเบิ่งอ่องข้อพี่น้องพูดอ่ะ
ปลาล้านหาแสนครับเสียไอ้ฟ้ามครับ
โอ้ล้านห้าแสนลูกลูกสาวป๋าล้านห้าแสนพี่น้องป้าดพี่ละพ่อเพิ่นพี่น้อง
ครับ
สายดังสายพัฒนาพ่อเล็กได้มากพอสมห่วงเบิ่งรองเท้าเบิ่งอ่องข้อชัดเจนมากเลยเนาะ
แม่นครับอาจารย์
บนพ่อเล็กไปแต้มต่อบ่มันคืองามเนี่ย <laughs> มันคือขาวค่ะเถี่ย
ควายรอสิบเดือนครับอาจารย์
อุ้ยเบิ่งผมให้เบิ่งคักๆพี่น้องอ่องข้อขาวชัดเจนพี่น้องรองเท้าชัดเจนเบิ่งเล็บ อุ้ยกระโปรงบักพร้าวงามครับพี่น้องพูดอ่ะนี่จุดนี่
กระโปรงข้าวครับ
รับกันเจ็ดจุดตามอัตลักษณ์ควายไทยได้เบิดพี่น้องพอเล็กได้มา
อาจารย์เบื้องหางมันครับเบื้องสวดทรงมัน
อุ้ยสีสัน อุ้ยเบิ่งพี่น้องงามอีหลีพูดอ่ะสีดอกเหล้างามงามหางกะงามพี่น้องพูดอ่ะเอาไปเป็นพ่อคอคอพ่อข่ายพ่อพันธุ์เขาตำราเบิดอัตลักษณ์ควายไทยได้พี่น้อง
ร้อยยี่สิบห้าครับอาจารย์
งาม พ่อเล็กเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้วะครับตัวนี้เปิดเศร้าสองครับ
ครับ ยี่สิบสองพ่อเล็กควายถูกตัวเดียว <laughs> โอเค ยี่สิบสองในราคาพอขอกพอขายพอพัน
อนาคตครับ
พอดังอนาคตได้พี่น้องนี่ ปลาละปะ
สิบเดือนสิบเดือนได้แล้วได้ความสูงได้เจ้าเนื้อกำลังมา
เอ อสูงร้อยยี่สิบห้า เนาะต้นโตดีดีเบิ่งหางงามเนาะอุ้ยเบิ่งพอเล็กโชว์เลยพี่น้องพูดอ่ะงามอีหลีสองห้า
เบื้องหางครับ
โอ้ท่าญาติ
สองสองครับ
โอ้สองสองเนี่ยไปขึ้นให้เพื่อนอีก <laughs> ปลาล้านห้าแสนในลูกไส้เพื่อนพี่น้องปลาล้านห้าแสนสองสองเราเปิดไว้อุ้ยพี่น้องงามอ่ะมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งตัวนี้เบิ่งเขาเพื่อนพี่น้องเบิ่งเขาใหญ่ต้นโตดี เบิ่งพี่น้องรอรอของเพื่อนหางดีต้นโตดี
ตัวนี้ไปแยกไปแยกเขามา
<laughs> ฮะ
ไปแยกเขามาบางหัน
โอ้แต่ไปแยกมาเนาะ
เบื้องหน้าไปอย่างละหน้าพระล่างอยู่
ว่าได้ได้ล่างอยู่ว่าสั่นพี่น้องแต่ว่า
ครับเบื้องเสียกเลย
<laughs> ควายบ้านๆแต่ว่าต้นโตดี
บ้านเบื้องเขาวันแต่งวันอย่างเลยครับ
เออว่าได้เห็นจังไหนเนาะ
นี่คือว่าไงว่า
อืม
ลูกเก่าเจริญ
เออลูกเก่าเจริญพี่น้องลูกเก่าเจริญ
ข้าวครับ
อุ้ยพี่น้องนะปักพร้าวงามแข้งขาดีต้นโตดีอ่องข้อดี สนอยู่บ่ สนหรอบ่
แล้วก็
สนใจของเราอยู่บ่ของพ่อเล็ก
โอ้ก็ถามราคาเพิ่นก่อน
โอ้เท่าไหร่พ่อเล็กเปิดเท่าไหร่
เง่าวะ
เงางามเปิดเท่าไหร่พ่อเล็ก
เดี๋ยวหลังกล้องจะคุยกัน
<laughs> หลังจอจะคุยกันเลย <laughs> เปิดเท่าไหร่พอเล็ก
ตัวนี้เปิดราคาเดียวกันครับ
โอ้ท่อกัน
แม่น
เฮ้ย พี่น้องราคาท่อกัน
ครับ
ตัวนี้ใหญ่กว่าเด้พี่น้อง
ตัวนี้สูงกว่าตัวนั้นตัวนี้สูงร้อยยี่สิบเจ็ด
สูงร้อยยี่สิบเจ็ดสูงกว่าใหญ่กว่าพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้แต่งตัวให้เพิ่นบ่ทันได้เอาไปล้างหน้าล้างตา
ครับ ครับ
สองสองเพิ่นเปิดไว้อุ้ยพี่น้องควายพอเล็กมื้อนี้เป็นตาต่อรองทั้งสองตัวตัวนั้นงามแล้วพี่น้องนั่น
ครับ
ลูกปลาล้านห้าแสนแต่ว่าตัวนี้ลูกเก้าเจริญแม่นบ่
แม่นครับผม
แม่นพี่น้องอุ้ยสุดยอดมีอนาคตไกลเลยพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรพอเล็ก
มีอนาคตไกลครับ ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้า
หกสองห้าหก
หกสองห้าหกพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรอง
เอาผู้ใดสนใจมาเอาไปรอมาติดต่อกับพอเล็กคนทองนะครับเด้อ
โทรเปล่าโทรมา ต่อพอเล็กพ่นท้องได้
ช่วงนี้ผมเล่นสายรอครับ
โอ้มสู้มือเน้นสายรอขึ้นเจ้าของ <laughs> โอเคโอเคขอบคุณหลายๆมานครับผม
ครับ ขายรออย่างเดียวครับ ครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้องควายรอเพิ่น พี่น้องอันนี้สายแขะเนาะ <laughs> โอเค โอเคครับ โอ้เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้องควายมาเบิ่งทางควายงามพี่น้อง อ่ะ มึงหันโอ้นี่ มาเบิ่งควายแขะหอยโอ่งพี่น้อง สายย่อ ขออนุญาตหอยโอ่งสายย่อ
ครับผม
ของหอยโอ่งเด้พี่น้องนี่สายย่อย่ออีหลีเด้มันถึงร้อยอยู่บ่บ่ถึงเด้เนาะ
เก้าสิบห้าเซน
เก้าสิบห้าเส้นพี่น้องบุ้ย เผาว่าสายย่อแห้งน้อยแห้งแพงพี่น้องนี่ล่ะพี่น้อง อุ้ยถ้าเต็มมานี่บ่ต้องห่วงพี่น้องเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์สายย่อพี่น้องน่าสนใจเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องเบิ่งตนโตเพิ่น อุ้ยอุ้มไปเลี้ยงตัวนี้บ่ให้เหยียบขี้ตมตัวนี้เบ้ยจะเป็นงามพี่น้องงามของเพิ่นพี่น้อง ห้อยองค์เปิดเท่าไหร่
ผมเปิดไว้ ผมเปิดไว้หกหมื่น
สิบหกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผมเห็นแล้วสายย่อพอพันเพิ่นขายอยู่หม้ออุบลล้านห้าเพิ่นว่าตัวนี้แค่หกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อันตัวนั้นล้านห้าบ่ต่างกันหลายพี่น้องอันบักข้าวเหนียวข้าวจีเพิ่นล้านกว่าเด้พี่น้องตัวนี้หกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้
บักแบ่
ซื้อหยังก่อน
บักแบ่
แบ่ซื้อบักแบ่เพิ่นว่า
บักแบ่
โอ้ยบ่แม่นแหกตัว <laughs> บ่แม่นแหกตัวแหกบ่มาบ่ โอ้มาอยู่หอยแหกเพิ่นน่ะบักแบ่ว่าซั่นเพิ่นว่าหกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้ยควายแค่เพิ่นเอ้า
หมื่นสี่หมื่นสี่
ควาย
ลุงเพชร
ควายปกเท่าใดก่อน
ลุงเพชร
ลุงเพชรโอ้ยพี่น้องเอาเด้อต่อต่อไปเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาอยู่เด้ออย่าอย่าหนีไปไสเด้อเอาของหอยโอ่งก่อนเอ้าหอยโอ่งตัวนี้บักภูบ่
ครับตัวนี้
พอพันเท่าไรนี่
ลูกเขาดินครับ
ลูกเจ้าเขาดินป้าดต้นโตเพิ่นพี่น้องต้นโตแข้งขาหน้าตาเปิดเท่าไรหอยโอ่ง
ตัวนี้ผมเปิดไว้อันหกหมื่น
หกหมื่นซื่อๆพี่น้องเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์อย่างเดียวพี่น้อง อุ้ยเจ้าเขาดินพอเพิ่นพอดังนี่พี่น้องเจ้าเขาดินบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
เขาดินครับมีใบ
พูดอ่ะเพิ่นมีเอกสารครบเรียบร้อยสูงได้ร้อยสามสิบได้เนาะเบิ่งหน้าตาตนโตพี่น้องยังน้อยๆอยู่แข้งขาเบ้ยขาพี่น้อง ให้เบิ่งขาขาขาใหญ่ข้างเนาะ สีดอกเหล่างามงามพี่น้องพูดอ่ะหกหมื่นซื่อๆเพิ่นเปิดไว้ในราคาพอพันพี่น้องสุดยอดสุดยอดอันนั้นหกหาเนาะบักยอดนะเนาะบักยอหกสิบห้าพี่น้อง
เก้าสิบห้าเส้นครับ
เก้าสิบห้าเส้นเท่านั้นเด้อพี่น้องสายย่อเพิ่นโอ้ยสุดยอดสุดยอดอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรหอยอง
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
สามสามแปดศูนย์
สามสามแปดศูนย์ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาพี่น้องคลิปสองมิตรตมงามของหอยโอมขอบคุณหลายๆหมานเด้อ ห้อยโปกไปใส่ล่ะเพิ่นเปิดไว้เท่าใดน้อไปใส่ล่ะเพิ่นโอ้พุ่นเพิ่นไปหาควายงามเพิ่น อันเท่าน้อยตัว <laughs> ควายเท่าน้อยมาแม่ห้อยโปก อันเท่าน้อยเพิ่นว่าบุ้ยหน้าตาตนโตเปิดเท่าใดล่ะนี่ใส่ล่ะห้อยโปก ว่าเพิ่นกำลังสนใจทางพุ่นอยู่อ้าว อันนี้ก็สูงบ่พอร้อยเด้พี่น้องนี่แต่ว่ามันขาดน้ำเลี้ยงแน่นี่ น้อยเตี้ยย่อ เขาใหญ่พี่น้องเบิ่งวงเขาเพิ่นพี่น้องนี่หน้าตาเพิ่นพี่น้องแข้งขาเพิ่นเบิ่งเอาพี่น้องหน้าตาเพิ่น นี่ งามของเพิ่นเด้พี่น้องหน้าตาเป็นตาเอาไปเลี้ยงเอาไปเป็นพอพันธุ์เด้พี่น้องเอาเป็นพอพันธุ์พอคอกพอขาย โอ้ยเท่านี้เปิดเท่าใดนี่ เท่านี้เปิดเท่าใด เฮ้ย เปิดสองหมื่นสี่ต่อรองเอาเพิ่นว่าพี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้อง เตี้ยๆย่อๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ สองหมื่นกับสี่พันแห้งหน่อยแห้งแพงเพิ่นว่าพี่น้องนี่สายย่อของหอยโปกเพิ่นได้มา สองหมื่นสี่พัน อันตัวนั้น บ่ทันขายบ่น้ำหอยโอ้ขายแล้วเนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สามหนึ่ง
สี่สามหนึ่ง
หกหนึ่งศูนย์เก้า
หกหนึ่งศูนย์เก้า หอยโปกบ้านร่องน้ำคุณได้สายย่อมาฝากพี่ตอนน้องยี่สิบสี่ เหลือเท่าไหร่ก่อน
ห่วยมันได้เลย
โอ้ย
มันจักเดือน
สมาถือแต่พี่น้อง
ยี่สิบสี่
โอ้ยราคายี่สิบสี่เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้ยสุดยอดโอเคอ่ะขอบคุณหลายๆหมาเด้อ อ่ะงานต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายทางพี่พี่น้องไปเบิ่งทางนอกทางนอกควายงามหลายพี่น้องมีจับบักใหญ่พี่น้องทางนอกพี่พี่น้องทางพี่ เหยียบขี้ควาย <laughs> โอ้ยมาเบิ่งจับหรือหมูหลาพี่น้องป้าสายนอกบักใหญ่ข้องห้อยหมูสบนี่ห้อยหมูคุ้มเชิงไว้พี่น้องพูดอ่ะ เฮ้ย เพิ่นกำลังต่อรองกันสวัสดีครับ ข้องห้อยหมูบ่นี่ป้าดเขาเอิ้นหมูล่าหรือจับนี่หมูล่าเด้พี่น้องตัวนี้หมูล่าหมูล่าครับจับมันไก่กันพี่น้องแม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้องหมูล่าดำปึ๊ดเลยพี่น้องใส่หยังก่อน
เงินเงินโพชัย
ใส่เงินโพใช่ไว้พี่น้องเพิ่นสูงเกือบร้อยสี่สิบได้เนาะนี่ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบกว่าแล้วพี่น้องบู๊ยเบิ่งต้นโตเบิ่งเต็มโตพี่น้องถอยมา บู๊ยพี่น้อง เปิดเท่าไหร่
เปิดไปหาหมื่นเก้า
ห้าสิบเก้าแม่บักใหญ่พี่น้อง ใส่เงินโพใช่ไว้ห้าสิบเก้าให้เบิดไปส่งเลยหอดคอก ไปเปิดใส่คอกให้เลยคันให้เบิดเพิ่นว่าห้าสิบเก้าประกันเลยประกันเงินโพใจต้นนั้นนี่
ตัวนี้ อันแม่นั่ง
แม่นั่งเท่าไหร่นี่
แม่นั่งสามสี่
สามสิบสี่งามงามพี่น้องลูกพ่อใดนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวมาทางพี่ งามของเพิ่นเด้พี่น้องนี่งามเด้พี่น้อง
เอามาตั้งคนละเขาว่าลูกตะวันสงตะวันฉายมันไม่มีใบดอกแต่ว่ามันงามเลยซื้อเออ
งามงามสามสิบสี่เพิ่นเปิดไว้ ตะวันฉาย แต่ว่าคือเด้มันงาม
อืม
ตะวันฉายเบิ่งหน้าตาสวยๆพี่น้องหน้าตาสวยอีหลีพี่น้องหน้าสวยอีหลีพี่น้องเนี่ยหน้าสวยเจ้าตะวันฉายหัวตาแปดเดือนพี่น้อง
แปดเดือน
โอ้ยงามพี่น้องสวยเบิ่งที่ละอัตลักษณ์ควายไทยอ่องข้อสามเซนนี่พี่น้อง
อ่องประมาณสามเซนหรอก
ครบเบิด เนาะสามเซนเลยนี่นี่อ่องข้อจุดมีครบพี่น้องอัตลักษณ์ควายไทยบ่ต้องห่วงครบเบิดของเพิ่น
สามหมื่นสี่เนาะ
สามสิบสี่เพิ่นเปิดไว้โอ้ยพี่น้องต้องห้อยหมูใดมา
มองเอาเลยสามสองห้าร้อย
แน่เพิ่นบอกฮอดเพิ่นเอา อุ้ยสามสองห้าร้อยเพิ่นเอาเพิ่นว่าบ่ต้องต่อกันยาก
แมนบอกต่อ
มันเสียเวลาเพิ่นว่าโทรมาเอาเลย
เสียเวลา เออ
มันกับพ่อสื่อของเพิ่นมันงามพี่น้องนี่อนาคตแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์
ใช่ได้ไหมยัง
เนาะขายงามหางามพี่น้องเบิ่งที่ละพี่น้อง งามของเพิ่นอีหลีห้อยหมูใดมากมื้อนี้ สามสิบสองห้าร้อยอย่าต่อเพิ่นว่า <laughs> เอ้า
อันคุยแค่อีกตัวหนึ่ง
นี่บ่โอ้ยของห้อยหมูได้ควายแคะปาดมาเบิ่งเขาควายแคะเพิ่นปาดพี่น้อง
เมตรสิบนี่ล่ะเมตรสิบ
เขางาม เม็ดสิบเท่านั้นแม่นี่แม่พันธุ์ออกลูกมาใส่เจ้าข้าวเหนียวข้าวจีเพิ่นนี่เตี้ยกว่านี้
แมนใส่ข้าวเหนียวได้การเลยล่ะ
ได้การเลยพี่น้องนี่
แต่เตี้ยงนี่แหละ
เตี้ยเตี้ยนึงพี่น้องนั่นน่ะ
เตี้ยงเอว
เนี่ยเพียงแอวห้อยหมูบ่เพียงซ้ำพี่น้อง เปิดตัวใดห้อยหมูนี่แม่พันธุ์นี่
สามหมื่นห้า
สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสามสิบห้าแม่พันธุ์สายย่อ สายย่อกำลังมาพี่น้อง
ให้เมดก็เอาเด้ให้เมดก็เอาขันสามห้า
ให้เบิดก็เอาไปส่งฮอดคอกเปิดคอกให้เลยเพิ่นว่าอุ้ยห้อยหมูได้มาสามสิบห้าต่อรอง
ต่อได้ตัวนี้ต่อได้เอาไป เอาไปเฮ็ด
สามสิบสองห้าร้อยอย่าต่อเพิ่นถอมันงามแล้ว
สามสองห้าร้อยตัวนี้
ครับเท่าไหร่
อันนี้ห้าเก้า
ห้าเก้าแม่สายมูลาต่อได้ตัวนั้นท้องแล้ว
ต่อได้เด้ ต้องแล้ว
ใส่กับเจ้าเงินโพชัยไว้อุ้ยพี่น้อง
เงินผู้ใช้ ก้อนที่ สี่ห้าเดือนแล้ว
พูดอ่ะ เงินโพชัยเพิ่นมีใบมีหลอดมีเอกสารจนขาดละใส่มาโดนหลาย
ก็ใบจนขาดหรอ ใบจนขาดนั่นเลย
พูดอ่ะเจ้าเงินโพชัยพี่น้องเพิ่นมีเอกสารครบคุณนี่มือผสมเพิ่น
แม่นนี่ โทรถามเลยคุยพญายดอนล่ะไปซื้อต่อแล้วมาน่ะ
โอ้ครับผมอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรห้อยหมูบันนี่
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
ศูนย์หนึ่งสามแปด
ศูนย์หนึ่งสามแปดพี่น้องบุ้ยเพิ่นได้มามานี่
ยังเป็นตะเลี่ยงเนี่ยคุยซื้อซื้อชั่วโมงนี่ปีนี้บ่มีขาดทุน
สุดยอดสุดยอดเป็นตาเลี้ยงเนาะ แม่นแล้วช่วงนี้เนาะ
แม่น
อันขั้นถือให้ซื้อแน่ว่าสันหอยหมูเพิ่นว่า
ถือใครซื้อเออคันแพงแย่งๆกันซื้อ
<laughs> ขั้นแพงอย่าแย่งกันซื้อเพิ่นว่าโอ้ยผมจำได้คำหอยหมูเพิ่นว่าโอ้ยสุดยอดสุดยอดแม่นอีหลี
แม่นเนี่ยมันถือกับพาซื้อไว้ เอาอีหลีดิ คันแพงพากันซื้อเพราะว่ากันขาดทุนได้บ่นี่
แม่น เออ
ถ้ามันถือไปซื้อเลี้ยงไว้ที่ไหนมันสิขาดเป็นเนาะ
เออเนาะโอเคขอบคุณหลายๆหมานจำคำหอยหมูไว้เด้อพี่น้องขั้นถือไหนซื้อว่าซั่นขั้นแพงล่ะให้ขายเพิ่นว่า
ครับผม
มันจังสิเออมันจังสิได้กำไร โอ้นี่เนาะมาเบิ่งหอยตุ๋ยบาดปาด ควายงามหอยตุ๋ยปาด สุดยอดพอพันธุ์พี่น้องแข้งขาตนโตสีสัน ท่วมหัวหอยตุ๋ยสูงเท่าใด ร้อยหกสิบกว่าเบิ่งหน้าตาตนโตเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้อง อุ้ยซื้อเพิ่นมีซื้ออยู่บ่ ซื้อซื้ออย่างนี้ อย่าว่าซื้อกับของ <laughs> เพิ่นบ่มีซื้อเนาะอุ้ยแต่ว่าหน้าตาตนโตพี่น้องพอพันธุ์สุดยอดเลยเบิ่งคักๆสุดหล่อ
ลูกสร้างอุทัยครับ
สุดหล่อ เจ้าสร้างอุทัยพี่น้องสายช้างอุทัย อุ้ยสูง สูง โอ้สายเดียวกันกับสร้างอุดร ได้ร้อยหกสิบกว่าเนาะประมาณร้อยหกสิบกว่าพี่น้องพูดอะสูงใหญ่ยาวงามโตประคอข้อปลาเข็งพี่น้องโตประคอข้อปลาเข็งสุดยอดเลยห้อยตุยได้มากมื้อนี้ห้อยเวียดกำลังสนใจ <laughs> ห้อยตุยเปิดไว้เท่าใด
Nó suối tá.
เปิดไว้เท่าใด สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้หนึ่งแสนกับเก้าหมื่นเพิ่นเปิดไว้พอพันบักใหญ่ต่อรองได้อีกหนึ่งแสนกับเก้าหมื่นห้อยเวียดกำลังสนใจให้เพิ่นเท่าใด
เอาแสนสองได้ไหม
โอ้เพิ่นให้แสนสองแล้ว <laughs> น่าสนหาสน น่าสนอยู่เลย <laughs> สิบเก้าแสนสองเพิ่นให้กันกำลังสิได้ โอเคขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ห้าสามสาม
ห้าแสนอ่ะ ขออนุญาต
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ห้าสามสาม
ห้าสามสาม
สามหกสอง
สามหกสองโอ้ยพี่น้องพอพันโทร
รายละเอียดได้ครับผม
สอบถามรายละเอียดได้พอพันบักใหญ่สายดังพร้อมพี่น้องพูดอ่ะ อุ้ยสุดยอดสุดยอดของเพิ่นราคาสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้เปิดซื่อๆพี่น้องต่อรองได้เพิ่นว่าโทรคุยกันได้เอาไปเข้าข้อเข้าค่ายพอขอกพอขายพอพันได้เอาขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผม
Còn đi bên dịch đít men đấy.
กำลังสิได้ล่ะ สนใจอยู่บ่ โอ้สนอยู่นี่น้ห้อยเวียดมาสนตลอดเลยห้อยได้ขายแน่นอนนี่เพิ่นกำลังสนใจกันอยู่อ่ะย่างมาทางพี่ต่อพี่น้องมาเบิ่งห้อยเวียดกำลังสนใจ มาห้อยซ่าห้อยซ่ามาแล้วบ่ สวัสดีครับ
ครับผม
มาแล้วบ่ห้อยซ่า
ยั่งครับหมาตัวนึงยั่งแม่ใหญ่ครับแม่ใหญ่
อุ้ยปาดสวัสดีครับห้อยปู่ว่าได้เห็นหน้าเห็นตาหลายสัปดาห์แล้วบ่ทันเห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อมาเนาะ
มันครับมันมันมัน
โอเค อุ้ยมาเบิ่งแม่บักใหญ่พี่น้องปาดประกันทองเบิ่งวงเขาเพิ่นพี่น้อง
ประกันทอง ร้อยสี่สิบสองบวก
เนาะเขาไม่คือโพดพี่น้องร้อยสี่สิบสองบวกห้อยซ่ารับประกัน
ครับผม
บุ้ยแข้งขาตนโตพี่น้องบื้ยประกันทองเพิ่น
ประกันทองพร้อม สองเดือนกว่า
เบิ่งที่ละพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่นหางเพิ่น นี่คือแม่พันธุ์พี่น้องสุดยอดแม่พันธุ์ของห้อยซ่าเพิ่นได้มา
ซื้อเขาสามแสนแต่กี่สีมาขายรูป
เท่าไหร่ เปิด
เปิดไปเก้าหมื่นห้าครับ
เก้าสิบห้าบ่พอแสนพี่น้องเอ้ยราคาควายบ่พอแสนแม่บักใหญ่พี่น้อง เก้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ป้า
ประกันทองเลย
ดประกันทองพร้อมเรียบร้อยใส่พอได้ไว้เหรอ
ใส่พออะไรเขาว่าเขาสมเก่าจะเดินไปครับ
อ๋อเก่าเจริญไว้อุ้ยพี่น้อง บ่ต้องบรรยาย
อ้วยออกมาเพื่อน
จักสิบรรยายจังไดเนาะมันงามพี่น้องสุดยอดอีหลีเด้อพี่น้องพูดอ่ะ โอ้ตนโต แข้งขาหน้าตาวงเขา เก้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้
ประกันม่านครับ
อู้สุดยอดประกันม่านพร้อม สูงอีหลีเนาะพูดอ่ะสูงอีหลีสูงคักสูงแน่แม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้อง อุ้ยเนาะ ได้มาจังไดคือมาใหญ่คัก
ไล่มาแต่บ้านครับ
โอ้ยเอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยซ่า
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามห้าสอง
สามห้าสอง
เจ็ดสองสามศูนย์ครับ
เจ็ดสองสามศูนย์มานแล้วมื้อนี้เพิ่นว่าตัวนี้ต่อรองเอาเพิ่นว่าต่อรองได้อีกอยู่เก้าสิบห้าเพิ่นว่าแม่บักใหญ่ใส่พอดังไว้
ได้ครับ
อุ้ยสุดยอดประกันทองพร้อมเรียบร้อย โอ้ยมันหมาเด้อขอบคุณหลายๆหมาน
ครับผม
ตัวนี้ก็
ตัวนี้ก็ท้องเหมือนกันครับ
ขายไปล่ะ ทองแล้วขายแล้วบ่
ย่างครับย่าง
โอ้ตัวนี้ย่างตัวนี้ห่วยขออนุญาตตัวนี้ตัวนี้เปิดเท่าไหร่บาทนี่ ห้าหมื่นกับหนึ่งพันเพิ่นเปิดไว้อันนี้ใหญ่คือกันได้พี่น้องท้องแล้วคือกันพี่น้องใหญ่ยาวงามคือกันพี่น้องแต่ว่ามันโตหน่อยกว่าตัวนั้นห้าหมื่นกับหนึ่งพันราคาพอต่อรองของเพิ่นพี่น้องเบอร์เดียวกันเบอร์เก่าของหอยซ่าพี่น้องสุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดสุดยอดอ่ะมันหมานทุกตัวเด้อหอยซ่ามันหมานครับผมปิดคลิปก็หอยซ่าได้ได้มื้อนี้อ่ะขออนุญาตปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้อง
ไอ้เจ้าจะหาให้เวียดนามเป็นผู้ขายบ้านนี่
ร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนีเบิดสิน้ำกันสวัสดีครับ
ขายเป็นมอกล้วยงามกล้วยกล้วยทองขายเป็นมอ
อ่านั่นอ่ะ อ่ะว่ายังไงอ่ะก่อนปิดคลิปพบพ่อครับหอยเวียดนามถ้าเวียดนามจะขายขายเท่าไหร่โอ้ยบอบอท่านนะว่าอ่ะปิดคลิปแล้วหอยซ่า
เออ ครับผม
มันหมานครับผมสวัสดีครับ